สวัสดีครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ หลังจากที่ห่างหายจากไอ้คลิปยิงปลาบ่ได้พายิงปลาบ่ได้ยิงปลาสู่พี่น้องเบิ่งดนนะครับ เนื่องจากว่าไปไอ้ไปแต่นำงานดนตรีนะครับ ช่วงนี้ถือไอ้โควิดอหย่างก็โควิดสิบเก้านะครับโควิดสิบเก้าระบาดเพิ่นก็เลยสั่งหยุดโอ้หยุดมหรสพครบงานหลายอันเด้บ่ได้ออกงานดนตรีนะครับ <laughs> สั่งหยุดสั่งสั่งงดชุมนุมบ่เพิ่นว่านะครับ ก็เลยถึงยกเลิกงานไปหลายงานแล้ว เอาเป็นว่าว่างครับ ว่างก็เลยมาหาไอ้เลาะยิงปลานะครับ มาหาเบิ่งหมายยิงปลาแต่ว่าน้ำแห้งครับ น้ำแห้งบ่ค่อยเห็นปลาแล้วล่ะนะครับ เข้าหมายใดก็น้ำแห้งเบิดแล้วก็สิมีอยู่ดอกมีพวกไอ้เป็นปลาปลาคอปลาคอปลาไอ้กระจนนะครับ แต่ว่ามันตัวน้อยนะครับ พวกปลาชะโดใหญ่นี่บ่ค่อยเห็นแล้วล่ะนะครับมื้อนี้มาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆครับ มามามาพ้อกันช่วงบ่ายเออโอ้ยเนาะ <laughs> นะครับ กับอโบพาหมานอีสานบ้านเฮามื้อนี้พาเข้าหมายทางเงินบ่ลุบครับ ลองมานั่งกอไผ่เบิ่งย้อนว่าฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ เป็นสีมีฝนแหน่น้อยนึงมาก็เลยคิดว่าปลาก็คือทรงสีจรเขาเอิ้นปลาจรเด้มันเลาะมันเลาะเข้ามาเล่นเลาะเข้ามาพักหน้าบ่องไอ้มันห่มๆเนี่ยก็เลยขึ้นมานั่งครับ ขึ้นมานั่งแล้วนะครับเนี่ยนั่งเมื่อกี้นี่ก็เลยลองเปิดรายการมันก่อนเผื่อหมานนะครับ เห็นแล้วล่ะปลาคอน้อยเข้ามาแต่ว่ามันโตพอสมปูมือเข้ามาลอยวนอยู่กับปลาเข็งนะครับสินั่งเบิ่งจักหน่อยก่อนว่าสิมีอั่นโตมันใหญ่พอพอได้ยิงบ่นะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันครับกับอโบพาหมานอีสานบ้านเฮาบ่ได้ลงคลิปโดน มาลงคลิปนี้เว้าก็บ่อยากถือเสียเด้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับปลาคอใหญ่มาครับ มีปลาคอใหญ่มาตัวนึงครับ เห็นเป็นดำๆเข้ามาเลยครับ ยิงครับ เป็นดำดำเข้ามาเลยครับ ยิงครับ ปลาคอใหญ่มากครับ มีปลาคอใหญ่มาตัวนึงครับ เห็นเป็นดำๆเข้ามาเลยครับ ยิงครับ คิดว่าถึกนะครับ เพราะว่าบนบนป่าไปยุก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 อยู่ครับ นี่ครับ น่าจะถึกนะครับ เห็นปีนเผาเลยครับ แต่เชือกยังบ่วิ่งนะครับ เดี๋ยวได้มาดึงเชือกขึ้นมาลองเบิ่งกันครับ โดนครับ โดน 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 โดนครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เห็นเป็นดำๆเข้ามาครับ วู้ สูสีโลครับรุ่นนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ นี่ครับตัวปลา รุ่นบักเขียดโลนะครับ รุ่นนี้ครับ น้ำน้อยๆนะครับ น้ำตรงไอ้ข้างล่างนี่ จะประมาณ ถ้าว่า ถ้าว่าลงไปบ่บ่หล่มตมนะครับ ก็สิประมาณขอ ขอมือหนึ่งประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ น่ะปลา นี่ครับ เฉียดโลครับ ตัวนี้เฉียดโล เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ปลามันเคยเข้ามานั่นนี่อยู่แล้วนะครับ ตอนน้ำไหลก็มายิงชะโดอยู่แถวนี้นะครับ อยู่ห่างนี่ อันนี้เป็นห่างกอไผ่นะครับ บ่อลุบครับ เป็นไม้กอไผ่ ไม้เคยยิงชะโดนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งลงไปแล้ว ไอ้ชะโดมันก็มีชะโดน้อยครับ ลางเทื่อก็เข้ามา แต่ส่วนมากก็จะเป็นปลาคอปลากระจนนะครับ เข้ามา เพราะว่าน้ำ น้ำมันน้อยครับ น้ำประมาณขอมือหนึ่ง เหลื่อมตานะครับ ไอ้ที่แรกก็เหลื่อมตา นั่ง นั่งเบิ่งตั้งดนนะครับ เห็นเป็นคือมันติ่งๆเข้ามาอยู่ แล้วก็เป็นดำๆนะครับ ก็เลยคิด คิดอยู่ว่าแม่นปลาหรือบ่นะครับ บ่ได้ใส่แว่นนะครับ ไม้ ไม้มื้อนี้ไอ้ตรงนี้ใส่แว่นเข้าไปเลยมืดเบิดเลยครับ บ่เห็นครับ ก็เลยนั่งให้เบิ่งบักโดนหนึ่งนะครับ ให้ไปให้มาแล้วก็เลยมั่นใจว่าเห็นมันติงหางครับ เห็นมันติงหางอยู่น้อยนึงก็เลยมั่นใจว่าเออแม่นปลาแล้ว ก็เลยยิง ถือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ อันนี้ซูมกล้องนะครับ ไกลอยู่ ยิงไกลอยู่ ไกลกับประมาณ จากนี้ลงไปก็ประมาณ สี่ห้า เมตร น้ำแห้งลงไปแล้ว สี่ห้า เมตรนะครับ ตอนน้ำขึ้นมานี่ท่วม ท่วมไอ้ไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ ท่วมไม้ไผ่ตัวกายนี่ไป โอ้โอ้โอ้หลุดบ่ คือถือคักอยู่ บ่น่าจะหลุดนะ นะครับ นะครับ ตัวมัน โอ้ ปลาคอครับ โอ้ มีสิทธิ์รุ่นกิโลครับ รุ่นไซโล โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอยู่ทั้งบกนะครับ ครับผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ กับไม้นี่ครับ ไม้กอไผ่นะครับ ไม้กอไผ่บ่ลุบครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ปลาก็เลยเข้า นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ ถือว่าใส่ใส่กิโลนะครับ ถือว่าใส่กิโลอยู่ นี่ โอ้ บ่น้อยเลยครับ นี่ เห็นเขามาดำๆนะครับ ก็เลยว่าแม่นปลาคอแล้วนะครับ บ่แม่นปลาชะโดดอกนะครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับ บางครั้งปืนยิงปลา นี่ครับ ยิงเขาตรงนี้พอดีนะครับ เขานี่นะครับ ลูกเขานี่แล้วก็ทะลุออกนี่นะครับ นี่ เฉียดโล่ครับ ตัวนี้โล่แน่นอนนะครับ นี่ ใส่กิโลแน่นอนนะครับ ตัวนี้ อ่า มาแล้วเมื่อนี้นะครับ ส่วนลูกกับบ้านแล้วออกอยู่ ลูกทะลุนะครับ ยิงลงไปลูกทะลุ เห็น เห็นตัวปลาปีนทองอยู่นะครับ ปีนหมุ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 นอยู่ ก็เลยว่าโดนแน่นอนนะครับ มันเหลื่อมตาครับ เหลื่อมตาก็เลย เบิ่งไงบ่ชัดนะครับ ตอนที่ ตอนที่ยิงนะเบิ่งบ่ชัดนะครับ เหลื่อมตา เห็นแต่ว่าเห็นเป็นตัวปลาดำๆอยู่นะครับ จึงเบิ่งกันนี่ประมาณสามนาทีครับ มันผมก็นิ่งอยู่ มัน มันก็นิ่งอยู่ มันก็บ่ออกนะครับ บัดมั่นใจแท้ๆว่าแม่นปลาคือเห็นหางครับนี่ ใบหางนี่ติ่ง มาที่นี่ใบหางติ่งไปติ่งมากก็เลยโอ้แม่นปลาแท้ๆผมก็เลยเล็งก็เลยยิงเลย แต่ว่าจ้องปืนไว้แต่โดนแล้วล่ะนะครับ จ้องปืนไว้โดนแล้ว แต่ว่าบ่มั่นใจว่าแม่นปลาหรือบ่เพราะว่ามันเหลื่อมครับ เหลื่อมแล้วที่นี่ผมเอาแว่นมาใส่ เบิ่งสภาพอากาศกับมื้อนี้บ่มีแดดพร้อม เอาแว่นมาใส่แล้วแห้งมืดครับ <laughs> ก็เลยโอ้ ก็เลยเบิ่งบ่ชัดก็เลยจึงเบิ่งกันบักดนนึงนะครับ มั่นใจเห็นหางติงมั่นใจว่าแม่นปลาก็เลยกดเลย เล็งไว้แล้วก็เลยกดเลยนะครับ นี่ครับถือว่าไซโลนะครับ เทียบกับแขนกับฝ่ามือ อ่าใส่โล่อยู่ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวต่อไปเดี๋ยวสงสัยสิได้ย้ายไม้ลงข้างล่างนะครับ ลงไปอีกหางหนึ่งนะครับ น้ำน้อยครับหาปลาบ่ค่อยพอนะครับทางนี้ครับเป็น ไม้ปลาธรรมชาตินะครับ หาชะโดบ่ค่อยพอแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับ เบิ่งตัวต่อไปกันนะครับ ตอนนี้มีตัวเข้ามานะครับเป็นปลาค่อครับ แต่ว่ายังยิงบ่ได้นะครับ เห็นขึ้นมาจิบน้ำแล้ว ตัวบ่ใหญ่คือเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่หางใต้ครับตอนนี้อยู่หางใต้ อันนี้น้ำน้ำตื้นกว่ามือยิงปลาค่อใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ตื้นกว่าอีกเป็นไม้ยิงชะโดคือกันครับ น้ำแห้งแล้วนะครับหน้าแล้งครับ เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องบ้านเฮาสู้เขาบ้านเฮามันแล้ง <laughs> มีมาอยู่นะครับปลาคออยู่นะใบบัวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวชี้ให้เบิ่ง นี่นี่ ปลาคออยู่ตรงนี้นะครับ เห็นโตขึ้นมาจิบน้ำอยู่นะครับ อยู่พื้นใบบัวใบนี้ละ แต่ว่ายังยิงบ่ได้ครับบ่มีท่ายิงเลย เครื่องเครื่องงาไม้งานี่ครับ ไอ ห่างที่เคยนั่งยิงปลาชะโดนะครับ ก็อยู่ต้นไม้ต้นนี้ละแต่ว่าอยู่เทิงหัวครับห่างอยู่เทิงหัว ถ้าขึ้นนั่งห่างก็ หนึ่งละมันก็สูง <laughs> มันจะสูงนะครับ ตอนน้ำมาน้ำขึ้นสูงก็เลยเห็นห่างสูง ก็เลยย้ายลงมานั่งข้างใต้ งาไม้มันบังพร้อมครับยิงยากถ้าขึ้นนั่งห่างก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียนหาทางยิงก่อนครับ ออกมาแล้วครับ โอ้บ่ทันยิงครับจิบน้ำก่อนครับ ยิงบ่ทันนะครับ คงต้องรอจังหวะใหม่ครับ ลองใส่แว่นแล้วครับไม้นี่ก็ได้บ่เห็นนะครับ ใส่แว่นแล้วก็บ่เห็นครับไม้นี่มืดคือกันครับ ได้ใส่ตาเปล่านะครับ เมื่อกี้นี้เข้ามาแล้วขึ้นจิบน้ำแล้วนะครับ ยิงบ่ทันครับ กดเปิดวิดีโอแล้วยังขึ้นมามันจิบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะใหม่ครับ ตอนนี้เจาะปล่องใหม่นะครับ ปล่องเมื่อกี้นี้ยิงบ่ได้ครับ เวลาปลาเข้ามามัน ค่างาใหม่ยิงบ่ได้นะครับ ก็เลยขึ้นมาเจาะปล่องใหม่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันจังหน่อยครับ ว่ามันจะเข้ามาอีกบ่ ว่ามันจะมาจิบน้ำขึ้นจิบน้ำอีกบ่นะครับ เจอตัวแล้วครับ มาเข้าอีกฝั่งนึงนะครับ โดนครับ โดนครับโดน คิดว่านะครับ <laughs> คิดว่าถึกนะครับ เพราะว่าจอบฝั่งหนึ่งแล้วมาเข้าฝั่งหนึ่งนะครับ จะลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับ คิดว่าโดนนะครับ แต่คือบ่ติงซั่น คิดว่าถึกอยู่นะครับ เพราะว่าเล็งใส่กระดานหัวครับ <coughs> ปลาคอตัวบ่ใหญ่นะครับ ก็เลยเล็งกระดานหัวคิดว่าสิสอดอยู่ โอ้โดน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 ครับโดนโดน จักถึกหัวแม่นความหรือบ่นะครับ โอ้ถือกระโตกระโตกระดานหัวกกข้อครับบ่แม่นกระดานหัวครับ ถือกกข้อนะครับ คุณครับ นี่ครับปลา ลูกสอดฝังนะครับ ลูกสอดฝังแน่นอนเพราะว่ายิ่ง <coughs> ไอ้ยิ่งจอๆนะครับ เออบ่แม่นจอๆไหม ไอ้ว่าจังได๋ปลามันขึ้นมาตื้นนะครับ นี่โอ้ทาบักดนหนึ่ง ที่แรกเพิ่นไปปองนั่นนะครับ ที่แรกเพิ่นเที่ยวไปปองนั่น เฮ็ดจังไดก็เสียนยิงบ่ได้ครับ นั่นนะครับ ที่แรกไปปองนั่นนะครับ ย้ายบ่องยิงสองบ่องก็ยังยิงบ่ได้นะครับ ก็เลยย้ายขึ้นมาทางเทิงนี่ ตัวบ่ใหญ่นะครับ เอ่อ ถาบักดนหนึ่ง แนมหาอยู่มันมันบ่ไปขึ้นบ่องเก่านะครับมันมันมันย้ายมาฝั่งนี้ เมื่อกี้นี่ห่างตาเหลือกมาเห็นพอดีนะครับ เพิ่นลอยเข้ามาก็เลย มาจัดเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เลย ไปบอกให้อยากมาฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับผม ว่าเล็งไอ้ช่วงกระดานหัวพอดีลงตรงต้นคอพอดีนะครับ โอเคครับ ผ่านครับตัวนี้ได้แล้วครับ นั่งจนเป็นตะคริวซะเด้ นี่ครับกับไม้ยิงชะโดเก่านะครับไม้นี้ครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ ได้ปลาคอสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวยิงเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ ถือไอ้ต้นข้อพอดีนะครับ ว่ามันตัวบ่ใหญ่นะครับก็เลย เสียนหาบ่องยิงคักๆตัวนี้ยิงยากนะครับเพราะว่าย้ายมาสองบ่องแล้ว ที่แรกนี่ครับที่แรกนั่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งอยู่ไม้ตัวนี้ ป่อนป่อนปืนลงมาตรงนี้ มันค่างาไม้ครับค่างาไม้ยิงยากนะครับ นี่ ก็เลยเสียนเสียนไปเสียนมาป่อนปืนลงสองบองป่อนทางล่างก็ยิงบ่ได้ ป่อนทางเทิงนี่ก็ยิงบ่ได้ วันนี้ก็เลยย้ายย้ายมาตรงนี้ครับนี่ครับบอนป่อนปืนลง นี่นะครับ มาซาไอ้ พุ่มพุ่มเก่านี่ออก ที่จริงแล้วพุ่มพุ่มนี้จะเป็นพุ่มบัง บังเจ้าของนะครับ เพิ่นเอิ้นไอ้เอียงก็คือ เฮ็ดห่างเฮ็ดซุ่มบังบังเจ้าของไว้ แล้วก็ขึ้นยิงปลาชะโดช่วงน้ำขึ้นนะครับ ช่วงน้ำขึ้นนั่นไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันจะ นี่ น้ำจะท่วมนะครับน้ำจะท่วมได้ยั่งเข้ามาเนี่ยจักหน่อยนะครับ นี่หางยิงชะโดอยู่เทิงนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นหางนางยิงชะโดนะครับ นี่ อยู่ไอ้ บ่อลุบครับอยู่บ่อลุบแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งก็เลย ลงมา ลงมามาส่องเบิ่ง น้ำบ่ลึกนะครับบ่อนยิงนี่น้ำบ่ลึก แต่ว่าปลาไอ้ พวกปลากระจนปลาคอมันสิเข้าคือว่าหั่นล่ะ มือเข้ามือบ่คือกันครับ ได้มาส่องเบิ่งมือเห็นตัวจึงยิงนะครับ โอเคครับ สำหรับไอ้คลิปยิงปลานี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชั่งไอ้ ปลาคอตัวเมื่อกี้นี่ก่อน นะครับผมคิดว่ามันสิฮอดโลอยู่เด้ปลาปลาคอใหญ่ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชั่งอยู่บ้านนะครับว่าสิได้จักกิโลนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ครับผม ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งกันครับโอ้จนหมาดแล้ว สิฮอดโลบ่ฮอดนะครับ สิฮอดโลหรือบ่เดี๋ยวมาชั่งเบิ่งกันครับ กับปลาคอตัวนี้นะครับ เป็นสีอยากหมาดแล้วนะครับ โอ้ได้กิโลอยู่ครับ ชิงห่างบ่วะ โอ้พอดีครับ ได้ โลขีดหนึ่งครับ ได้โลหนึ่งครับ พอดีได้โลหนึ่งนะครับ ปลาคอตัวนี้ครับ นี่ เป็นปลาคอใหญ่นะครับ นี่ โอ้ตัวน้อยนี่ช่างจะบ่เหรอ นี่ครับได้สองขีดครับ <laughs> โอเคครับครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ได้ปลาสองตัวนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวไข่ใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นปลาคอครับ นี่ กับการเข้าไม้หน้าแล้งครับ เข้าไม้หน้าแล้งย่ำน้ำแห้งนะครับ ยิงปลาครับ โอเคครับผม เอาเป็นว่าไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจิตพาไปยิงปลาทางใดนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวเฮ็ดคลิปลงสู่เบิ่งกันดีครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันซะก่อนนะครับ กับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ขอบคุณครับ